ใส่อีกใส่อีก
ตอนนี้ วันนี้เด็กๆก็มาช่วยกัน ล้างถั่วงอก ซึ่งกระบวนการถั่วงอกเรามีตั้งหลายขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการแช่แล้วก็ซึ่งขั้นตอนแช่แล้วก็การคำนวณปริมาณที่นั่นก็คือจะเป็นพ่อฐานก็คือคุณโต้งคำฟ้า นอกจากเด็กๆก็จะได้ชักทักษะในการสังเกต คือการทำถั่วงอกเนื่องจากว่าคราวนี้ถั่วงอกคราวนี้เนี่ยมันมีความผิดพลาด เนื่องจากว่า อากาศช่วงนี้ร้อน น่าจะอากาศร้อนแล้วก็ ปริมาณน้ำน่าจะ เขาเรียกอะไรการให้น้ำน่าจะน้อยไป มันก็เลย มีถั่วเสียเยอะ วันนี้ก็เลยเป็นกระบวนการค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ก็ได้ฝึกนะหนึ่งที่เด็กก็จะได้คือความฝึกอดทน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเพาะถั่วงอกเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันง่ายการล้างถั่วงอกมันจะง่าย อันนี้เนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการผิดพลาดคือการใช้ตะแกรง ตัวนี้พอถั่วงอกเนี่ยมันงอกเนี่ยมันเข้าไปอุดรู พออุดรูแล้วน้ำมันเข้าไปเนี่ยน้ำมันขังมันก็เลยเกิดปัญหาว่าถั่วมันมีถั่วเน่าเยอะ นี่นะเด็กๆก็มาช่วยกันทำถั่วงอก
มันเน่าขนาดนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ต่อได้เนาะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
ถ้า ทำปุ๋ย <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเสียมันเละเลย คือเขาเรียกไตนึ่งไตนึ่งคืออุณหภูมิข้างล่างค่อนข้างน่าจะอุณหภูมิน่าจะร้อนเกินไปหงายขึ้นหงายขึ้น
แล้ว
อันนี้คือต้องทิ้งเลย เพราะว่า มันจะทำให้ถั่ว ที่เราเก็บรักษา มันเสียทั้งหมด ดังนั้นเราก็ไม่เอาไว้ เนี่ยมันคือรากมันเน่าทุกอันเลย
ตัดใจทิ้งเลย
เนี่ยมันเละ ตัดใจทิ้งร้อนเนื่องจากเป็นสังกะสีต่ำสังกะสีโรงเรือนเนี่ยมันต่ำ พอมันต่ำเนี่ยห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องซาวน่าตอนช่วงบ่ายเข้ามาจะรู้เลยห้องนี้ร้อนมากร้อนสุดๆการในเรื่องเรียนรู้ก็คือการคำนวณ เด็กๆก็จะได้ดูชั่งกิโลเด็กๆ1 โลมีกี่ขีด 1 โลมีกี่ขีดเรียนยังคะเอานับที่1 กิโลมีกี่ขีดนับที่อ่ะ นับที่คะ1 กิโลมีกี่ขีด นับที่กี่ขีด1 กิโลก็คือเนี่ยจากเลข1ถึงเลข2เนี่ย1 กิโลเนี่ยนับที่คะไม่กี่ขีด
ยิ่งใหญ่เลยเหรอ
นับเป็นหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย
100 ขีด มี100 ขีด
1 ขีดเนี่ยมันคือช่วงช่องหนึ่งเนี่ย1 กิโลมี10 ขีด ได้ยัง เราจะชั่งเท่าไหร่คะถุงหนึ่ง6 กิโล ดู วิชาคำนวณนะคะ อันนี้ใส่ไปอันนี้ใส่ไป อุ้ยเอาดันดันก้นหน่อยดันอุ้ยดันดันดัน
ก็ดูลบออกอันนี้เท่าไหร่ อันนี้2 กิโล 8 กิโล อ่ะ
โอ้อันนี้มันอะไรมีแต่อะไรนะ
การทำงานกับเด็กนะคะสิ่งหนึ่งที่เรา จะเจอปัญหากับเด็กคือเด็กเขาจะเป็นคนทำอะไรไม่ทน คือ ทำได้สักระยะหนึ่งไอ้ช่างกิโลเดี๋ยวเอาต้องเอาทดไอ้ทดกระมังออกด้วยนะ ดูว่ากระมังมันหนักเท่าไหร่ เอาลูกไปเทใส่ถังให้ครูหน่อย ถังข้างนอกรู้ไหมรู้ที่ไหมพี่ บองเอี้ยมบอกน้องที่ไปเทตรงไหน
บวกเป็น7 ขีด เหลือ3 ขีด
คือเด็กๆเนี่ยเขาจะทำงาน ความอดทนเด็กเขาจะมีประมาณหนึ่ง แต่นี้เราจะทำยังไงให้การทำงานเนี่ยกับการเล่นเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็คือต้องพยายามที่จะผลัดเปลี่ยนไม่ให้อยู่กับไอ้หน้าที่เดิมนานๆเช่นสมมติว่ามีการคัดถั่ว เสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง
ค่ะค่ะ
เปลี่ยน บรรยากาศที่เปิดน้ำเลยครับส่วนปัญหาของการเพาะถั่วงอกมัน ถั่วงอกมันเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนนะ อุณหภูมิไม่ได้ น้ำไม่ถึงก็เกิดปัญหาแล้ว มันจะมีแคละคือถ้ามันไม่สมบูรณ์น่ะถั่วมันก็จะผอมรีบ ยาวน้ำไม่พอน้ำไม่ถึง แต่ถ้าน้ำไม่ถึงอีกอย่างหนึ่งในช่วงอากาศร้อนก็คือเน่าเนี่ยที่คือกำลังเกิดปัญหาปกติล้างถั่วงอกจะง่ายมากก็คือถ้ามันสมบูรณ์แม่แล้วก็เทลงไปแล้วก็ไล่ เอาไอ้หมวกมันอะไอ้หมวกดำๆเนี่ยออกไปแค่นั้นเองแล้วก็แช่ไปแช่น้ำสารส้ม เพื่อให้มันกรอบแล้วก็ให้มันขาว หลังจากนั้นก็ชั่งกิโลก็ส่งโรงครัวแค่นั้นก็คือง่ายกระบวนการนี่ง่ายแต่ในต่อวันก็จะให้ได้ประมาณ10 ถุง10 ถุงก็คือประมาณ60 กิโล วันนี้ก็เลยเป็นกิจกรรมมีผู้ปกครองมาช่วย มีคุณย่าน้องภูมิซึ่งย่าน้องภูมิได้มาช่วยก่อนหน้านี้แหละ แล้วก็มีพ่อตูนนะคะตอนแรกคิดว่าจะไปอยู่ศีรษะก็ได้พ่อตูนน้องติวมาช่วย คือทำงานกับเด็กในอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าบางทีเนี่ยเราต้องยอมเสียเวลายอมสูญเสียยอมอะไรเนี่ยเพื่อสร้างทักษะให้เด็กเราด้วยเนี่ยมันเกิดการผิดพลาดเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วพอเขาทำงานได้ดีเขาก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรต่อไปก็จะเป็นแม่ฐานนะใช่ไหมตาแก่
ก็จะเป็นแม่ฐานถั่วงอก
เป็นแม่ฐานของงอ ก็ต้องเกิดจากการผิดพลาดนี่แหละ
ใส่ชุดว่ายน้ำเลยนะดูดังดึง
คือเราพร้อมที่จะให้ของเสียได้ แต่ว่าจิตวิญญาณเด็กก็จะได้มีทักษะในการทำงานแล้วก็สำคัญก็คือได้ทำงานกับหมู่เพื่อนอย่างกลุ่มเด็กๆก็ทำงานด้วยกันก็คุยเรื่องสัพเพเหระ ก็สนุกสนานไป
นะ
ไปพูดเดี๋ยวน้องเขาเยอะ
นี่ไงถั่วงอก กินถั่วงอกไงง่ายตายไม่ดิ้นด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นจะดิ้นเลย ตัวก็ขาวๆอันนี้ หักก็ไม่เป็นไรเห็นไหม กินง่ายอร่อย แล้วก็ไม่เหม็นด้วย
ลืมดูเนี่ย ลืมยัง
<laughs>
ใช่กินเจแหละดี
เดินรอดตายมีต่อร่างกาย
ได้อานิสงส์แข็งแรง
ยังทรงแข็งแร ง
พืชผักถั่ว
เลือดเดินลาลาเช้าต้องเข้าแรง
ร่างกายแข็ง
ร่างกายแข็งแรง
เจกันทุก
กันทุกๆวัน
สัพเพสัตตา
สตีเหลือบตากับเวลาหาวันตุง
อา
เกิดแก่
เกิดแก่เจ็บตาย
เงิน
กันทั้งผอง
ทางน้ำหอ เนยาชยาหอนตุง
จงเป็นสุข
ถูก
อย่าได้เบียดเบียนกัน
กัน
ไขมันอุดตันกินสัตว์กัน
ตัน ตัดและละว่าไกล นี่กันเลย
ใครก็รักตัวมัน
ให้ เรากัน ที่จอกความบายให้นรุนสุนทาง
กินผักสบาย
ขอเชิญทุกท่าน
ขอเชิญ
มาเกี่ยมงานเจ
มาทาน
กินเจและดี หมดชีวิตสบายเงินเจตลอดไป
ตลอดชีวิตสบาย
เจไว้เล่นเดียวกัน กินเจทั้งปี สุขสันต์ เงินเจทุกวัน รอดชีวิตรอดตาย
ร้องเพลงดันหน้าดันหน้าดันหน้า
โดย
หนึ่งสองสาม
โอ นอเวก่อนบา For market when I have in a month for high about him there as well. We can see straight to the sky. And we are laughing, they are on our mind. Up and out the two, and I summer night. Hey, Donna, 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 Donna.